เห็นใน่างไนบ้านอะไรพวกพียอนสาดร์ชถ่อตีกันบาดกููกบวาดพิ่งนี่ละโอ้ยเป็นยังไงตอนนี้เจ้าปวดหัวปวดเศร้ามาผมให้สมาบุญผูกไว้บ้านเป็นเมียไม่เห็นงาน ไปเบิ่งอยู่แล้วข่อยใจข่อยใจเยี่ยงไร่ถอนเอออย่าวอาไปตุ่นทีบทั่วแลนข่าแม่มแลยา Vamos bom

ยเยยัยจิตรีมร้านไปแล้นี่งยักินมาต่นว่าวกับบุญเด็กคนัเฮ้ยมาสอยผูกขาต่อเสด็จพีภาษาลับกับโอริ เจะมาเปโอ่ยอนสักซีเมเมแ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 ม,แม,แมตกมาแล้วเนะี่ยตกมาแล้วเนียาตายหลอมสวยพ่ บอกเาบอกที่น okay. right? ้่ <ceu ks> <cur ls over> ูเขาให้เต้าขึ้นนกมาามามาเป็นจี่ก็เธอข้าเขาบอกว่าแขนนักนาเมียตายแต่พ่อนี่ก็าสบบ่แม่ได้คิดเรื่องอะไรโอ้ยทมาอะไรแต่พ่อ Vou Whoa, oh, oh, oh. สพี่น้องเอยลาพบอปานโกงกระตอมเยี่ยมหนอยาเอ้ย แนามาเจ้าทานเยียมจริงใกล้โอ้ยจรงใกล้ปูโอ้ยยาเทาเอ้ยเเ้าตัว นายถามแม่เมียนเจ้าเจ้าอยู่บ้านเลยสมายดีนาตาทีเจ้ามีผัวรึเปล่โอ้ยพี่น้องเอ้ยมันมีผมัวผสิเมื่อนำามือล้วเป็นอือบ่ล้วเป็นอือบ่าอกปวด me oh. Ôi oh, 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 oh. ai hò ơi ơi đi ơi ngàn ao, ខ្ល់នៃសៗាប់ប្រៅ់មាន់ស្ល់មន់ទីនៅ្បីន្ល់មแនស្ ไม่เงาเอฟจะจำพงพสบายัโอ um e ma ้เป uh! ็นพวกเอายันทั้เป็นจะไไรกจะมามาเหือดหรือจะจ้าเพื่อนจ้าสมันกูถามแน่ฮะสิ่งตุกยาม่เินตั้งใจก็ไอ้เจะเมงพสบายโอ้สบายพอสบายเหมึงก็เบิ้งเอาตาไม่มยถึงวะเมินตั้งใจเต่ยากระจายไปแล้วว ก่อนเล่าสิตายแต่สัง่งนะักสั ng, ่งนะสั่งหามึงม allemaal, นะคือหอดเบิึงกันบักเพชรมักเพ็ดกูนั่งจงโกนเลาวมาถามหาถามหามึงหันเพ็ดมักเพ็ดบักพ็ดบักพพ็เบิ๊กเบี่ยมึงเห็นขาดมึงเหรอเนาะฟังอาจารย์ฟังคนผีฟังอาจารย์ เอาขีน่าปาดได้สบายคือกันตรโอ้โหยคือมาเปลเดียวดีแสนเป็นีงเอาอาผู้เรีนีู่้กว่าเราีู่กจักรตัวใ้ผมเื่อนเลอนี้นี่ีีเดีวกูาไปเจ้าเเอาล้วพอเอ้ยพอเป็น ใจเพระบาดแม่กของตายสใจเราแบบกนี่ก็เลยเอาตีนใส่จักปัดเกิดมาแน่เพอา้สิเอาขึ้นมาี่บอกเกิดดิเดือนาทัตัวกันหัวโบเบิ้งเอาแม่ึตายยอดไพ่กบตายยอดเบ้งนี่ะดบ่เมนงเงินเา ่เมืองบ่ไร้ลมเงินข้าม้าแก่บ่ไร้ลมแต่เพื่อนขนี่แต่เมื่อนนี้่่อนี้บ่รลมเงินข้ามาตีโนเมวัดตายเป็นพีโอไรบ้านโสมเลาเรี่ยงเึงมาผ้ามึงไงกเป็นหังจำไดโอ้ยเมวัดตายเป็นพีกันไรบ้าน

ไอ้ยังกันสังข่าวกันกินลังตุ้ยสาวเมียแต่โน้นน้อยยังเ ส่วนเจ้าพี่เป็นบาทสายนะท่านบัวบาทนี่อันบกลุณเมดีลูกทิ้งทิ้งตุ้นเห็นเห็นจะไหนกันตัวเพราะว่าคนมันคือแต่เป็นเพียงพินหากว่าพินทำพินทำบาปนี่พินขอเขาไปบววส่งดวงปิญยาของเมรุจีสว่างใส่ป้า เดี่ยวเต้วเต้าสินัเดีีวนซะมาหัวขวานขวานเดี๋ยวนี้หัดพินไปบวชอันนี้นี่บวชเบื้องนึงนี่ละเทาสีาวจสีเด้จืดเดมอี่ก็คือกันโตก็คือกันดูกเต้าผัวเมียโมเวนมบอให้หักกันหักกันอยู่แต่ให้หักถืกัวเมียกับผอมแม่นยีหลอกเมียโต แต่บาแม่ผู้เลี้ยงมาพาเขาใหญ่นึกถึงบนคุณอีปออีแม่เขาวัาเขาว่ามึงขาไปจะซื้อวะวัวเจ้าจะเสียหายน้องได้ก็ฮันล่ะผู้ว่าอยู่บัานอยู่บ้านเพิ่งกระบอกเพิ่งกระชอนแต่ว่าน้องบ่นประจิตเอาไปเอาขุนมไปซ้อมก่อนไปตากบ่านเอาเมื่อหาบดึงเมื่อจื้อไปแล้วผู้ว่าหันไปบอกเจ้าสีมันถือกับคนหลายคนเลยยาสุปา อันนี้กูเจอไห้เอ้อะโด,ดยสภานุกูลบุญคุณพ่อเพิ่งมาบุญคุณพ่พพอเปียบลังผู้เขาตาคุณมันดาเปียบเหมือนแผ่นป่ากับแผ่นดินคันบบสินให้จือจำน้ำใยคนฟังให้กินทำฟังในท่านเดืองนี้สีทองมันเทิงสิ้นเป็นู้เดนดเจ้าพอศรัทธาบุญคุณพ่อบุญคุณแม่เข้าเป็นดกเป็นเต่ากระต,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 ตนันตันพิธีกระตอนพิธีตัอบุญก็ตอนบุญเกินค้ย มันกินพันกันมันกินเนาหลายเขาเป็นลูกเป็นเต้าต้องตอบคุณแทนคุณของพ่อของแม่เพิ่นเลี้ยงข้าพผ้าข้าวไงบอแมนสีหน้าเพิ่นยิงแคลสแตนน์มาผ่าจังไห้เพิ่นกินไปทานในเพิ่นได้กินบอกแม่ตบปากพวาเราฮันน่าขยันสีผ่าวเฮี้ยงไรหน้าเพิ่นเป็นคนเพิ่นอยากสิปินปลาคางไก่ข้ากข้าวซิวมาให้เพิ่นกินจัดต่อเป็นพ่อเป็นแม่เข้าใจว่าละอายเบากูนเอาซฉพาะบางนี่ก็ได้ ย่อส kind of so ิเป so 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 ็นลงอี้เง like ี้ยคับลูกกับหลานใช่ไหมลงมาเบิร์เดียวกันหายบ้าแหละซูดบ้าแต่ห้ำปุยปุยยังเด่นปุยปุยบ้างเป็นแมนเนาะเออยาสุว่าฮันบานีทอดแม่นแต่มาอันนี้ก็ร่างสุดเอาเอาเอาเื้อว่นเด่นกะเถ้าเี่นกะไรใส่เอาตั๊บอาจารย์หมาท่านนอโอลงหอยบานเป็นผู้อื่น เอาหายบุญแล้วแลีวเฝ่าไปเอาฝ่าไปเอาลูกไปแล้วเตาเลยล่ะหาบุญให้สนิทอหาบุญไม่ไหวฝ่าไปฝ่ามา่อกนักปู่นกปู่ดละนกปู่่บอเบาแล้วโพอดิ่ะลพอพอก็เบ้ารึ่เฮ้ยเองกระเพาเอียงกระพียงกระเพาเอียงกระเพาเอียงกระเพาเองกระเพเียบอาเอากระทเลยป็นวมัเทไหรือ่าโดนสร้าง่าก เปลี่นนู่นกระเพาะมาตั้กระพาเปลี่ยนกระเพาะมาตั้งกระเพาเปลี่ยนที่กันเปล่าอะไรเนะพ่อเนาะขออนุญาตโวงพอเลือกคนเปล่าพิษกันด้อยพูดทางพูดทางแกะขี้ดังให้กันในตีนะกบฟังมะหูฮันนะพูดทางพูดทางแกะขี้ดังให้กันในตีแกะขี้ดังให้กันในตีทำมัง ตามมังพากันนั่งเตีงแต่อีปีโอ้ยมันแมนอยู่บนน้อเฮียนมาใหม่โบ้โหมีมีเฮียนใหม่ยูบุฟเฟ่ต์นั้นสุดทําบ่ได้ตาตียำตีตาตียำตีขาตรรมดาจังสีขาธรรมดาจังสีจะน้อยกันยีตีโอ้ยบอกไปตุกทีเขาเด่นไหนแม่เฮียนมาใหม่เนาะตาตียำตี ตีหยับพีย่างไปพุ่นไปพีย่างไปพุ่นไปพีแนมดีดีแนมดีดีขอยาบบุญเจ้านั่นเยียบขี้โอ้ยมาแมนดอกกันปะเอาขันโมแนมโมดีมึงชิบูเยียบขี้มากบ่กฮาวม่ไปถโอ้ยกูบอกนี่ึงถือก็แห้งแล้วล่ะตาตีหยับตีตาตีหยับตีขันโมเจ้าเยียบขี้ขันโมเจ้าเยียบขี้ก็มีนับการโมเดี มันแมนยบ่นูไผู้ชนี่แมเราอยามาขึ้นมาไม่เวทีกันมีกรพกอิติปิโซอิติปิโซหัวปปหัวหัวโปปก้าว่าี่หยานตายบ่บ่าเนี่ยวบีมาปวดบ่ปวไหนบ่แมุกกันนี่อะไรแก่แหนงแ้วลุกแะแม่ลูกจะได้น้ำเม่าเราเลย กนักนนาบกันไหนบอมเ็นาบไ,ไม่เล่าเลยซีนอนบักเอา้าขคำว่าเรตายที่บุญตายบุญตายนอนรับตัว,ตวเอา้าสรุปเดือดสุดพีสุนองฟังอ่ะพี่น้องเนาะนี่แหละพนบ้าพี่น้องคนทำดีก็ได้ดีคนทำซัวก็ได้ซัวไปล้างมาสัน้นจอดทีน้อนมอมีซัมกำไรน้ำซ้ายจำมาทำปองคนการกลับขึ้นมากสุบานพัดเต็มโลกแต่ขี่แมวพวมี่หอยหักกันแพ้กันพี่น้องเนาะ มหกถือปองโมเมนมหาโปรถือปองเมียไก่หาคว้าไก่หาแต่ว่าพอเมฟองเฮาอย่าลืมบนคุณฟองผนของนอกพี่น้องเนาะสร้างเพียงหัวรวมเพียงตีนกันิดกับพอกับเมย์สนั่นลูกเต่าแต่ละคนต้องนึกถอนึบบนคุณที่พออีเมย์ผู้ว่าอาจารย์อยู่วันอยู่บ้านเพิ่นบอกเพิ่นสอนลั่นลัดจื้อเอาปาดในสวดสวดอาจารย์ดนตรีโอ้สามเจ